สโมสรแรก
อุทัยครับ
สุดท้าย
โอ้โห
โอ้ย
ตอบพร้อมกันเลยพี่
ไป ชลบุรีเอฟซีครับ
ชลบุรีครับ ไทยลีก
ไทยลีก
ลาดลี
ว้
ราชบุรีครับ
อ่าลาดลีไอเนี้ยง่ายๆเลยระยองครับ
า โอ้โห
ระยองครับ ดำส้ม
ดำส้ม
ประจวบ
โอ้โห
โอ้โห
<laughs> กี่ข้อแล้วนะ โซนไหน
คว้าแชมป์เลย
เฮ้ย
ขวาแชมป์ท่าเรือ
โอ้โห
ขวาแชมป์ไงท่าเรือโอ้
ท่าเรือครับ
ถูกยังโซนไหนอะ
โซนใต้
หมอผีหรือเปล่า
สงขลา ปัตตานี
โอ้โหปัตตานีด้วย
นี่ไล่ไปก่อนไล่ไปก่อน โอ้โหวางอีกแล้ว
โอ้โห
อาร์เซนอล
ไม่ใช่ได้ไทย
น้องใหม่ไทยลีก
ไปบึงกาฬ
ฮะบึงกาฬที่
อยุธยา
เมืองกาญเหรอ
อ๋อ บึงชอบเมืองกาญ
ไม่ใช่เหรอ
เมืองกาญ
โอ
โอ้ยถูกด้วย
้ เหมือน
อันนี้ไทยลีกไหมครับ
ไทยลีกครับ
โอ้เมืองทองปะเนี่ย
อ่าใช่เมืองทอง
เฮ้ย
ถูกด้วย
หมดแล้วชนะ
โอเค
ปะเนี่ย
ได้แก่พี่รันฟ้า
ครับ นี่ต้องทำท่า